อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะและตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
KN On the way เกตค่ะ
KN on the way นุ่นค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน The 66 Cottage นะคะ
ใช่
ก็คือข้างในร้านอ่ะเขาจะมีทั้งอาหาร แล้วก็น้ำ แล้วก็เค้กเพื่อให้เราได้เลือกสรรนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะคะไปค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คือจะมีที่ให้นั่งเยอะแยะเลย แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์สั่งอาหาร ค่ะนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สั่งอาหารนะคะ ก็คือเรามีให้เลือกทั้งอาหารเค้กแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
ใช่ เขาก็จะมีเมนูอาหารวางอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยนะคะ สามารถมาสั่งได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย แล้วก็สามารถเขาก็จะให้ป้ายไปนะคะ แล้วก็ไปรอที่โต๊ะค่ะ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราขอสั่งอาหารก่อนนะคะ
เราก็สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตรงไหนเขาเป็นแบบว่าจุดไหนบ้างที่ถ่ายรูปเขาคือเยอะมากในที่นี่
ใช่ เยอะจริงๆนะ
ไปพี่เกดไหนแนะนำหน่อย
เนี่ยขนาดแค่ตรงน้ำพุอะยังสวยอะยังน่ารักเลยอะทุกคนมาได้นะ
ใช่
อยู่ตรงแถวๆอุดมสุขค่ะ ก็คือตรง
ใช่
BTS อุดมสุขเลยก็คือ The 66 Cottage นะคะ
ลง BTS อะไรนะ
ใช่
อุดมสุข
ใช่ BTS อุดมสุข
ทางออกที่2นะคะ
ใช่
สามารถลงได้เลยที่ทางออกที่2ค่ะ
อืมใช่
ไป
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้นิดนึง
อุ๊ยตรงนี้เป็นที่นั่งเหมือนกันเหรอ
ใช่ ก็คือตรงเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นที่นั่งทั้งหมดเลยนะคะ
วันนี้ก็สวยอันนี้สวยอะ
คือเราสามารถนั่งได้ ตรงนี้ข้างในก็นั่งได้นะ คือในร้านเขา
พาเข้ามาดูข้างในหน่อยไหม
เออปะ
เออไป ที่นี่นะคะเขาก็จะแบบเหมือนมีเป็นแบบห้องๆอย่างเงี้ยให้เข้าไปนั่งได้ที่นั่นเนี่ยก็จะแบบสำหรับใครที่ต้องการความเงียบไม่ต้องการแสงที่มันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย ใช่ สำหรับคนที่จะมานั่งทำงานก็ได้นะคะ
ก็จะแบบ ใช่
ก็คือเขาจะมีให้สำหรับแบบมุมเพื่อคนที่มานั่งทำงานเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ แล้วคาเฟ่นี้นะคะเขาก็มีร้านแบบร้านต่างๆคืนนี้เป็นร้านสกินแคร์นะคะเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ใช่ เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ
อันนี้พี่เขายังจัดร้านอยู่นะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ
ได้ได้ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านสกินแคร์นะคะ หรือว่าสามารถซื้อเป็นของฝากได้พี่เขาจัดน่ารักมาก
ใช่ ใช่ดูเป็นกล่องเป็นอะไรน่ารัก
จัดเป็นแบบเป็นกล่องน่ารักมาก
ก็คือมันจะมีน้ำมันมารุมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถ่เข้ามาเลือกสรรได้นะคะ
ใช
ก็คือข้างใน
ใช่ค่ะ นี่ก็สามารถมาเจอกับพี่เขาได้นะคะ
อืม
ถ้ามาร้านนี้
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ ชื่อร้าน UI นะคะ แต่คือร้านเนี้ยน่าจะไม่มีแม่ค้าก็คือสามารถเข้าไปดูแล้วก็น่าจะต้องไปติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
ใช่ใช่
เราไปนั่งรอที่โต๊ะกันดีไหม
ใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวเราไปรออาหารเช้าก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเป็นเวลากี่โมงแล้วนะนุ่น
เพิ่งจะ 9 โมงนะคะ
ใช่ 9 โมงก็คือเรามากันแต่เช้าเลยเพราะว่าวันเนี้ยฝนตกด้วยแล้วเรามากันแต่เช้าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนด้วยไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า
ใช่
เราสั่งเมนูอะไรไปบ้างไปค่ะ และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะก็คือจะมีข้าวผัดแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
ใช่ แล้วก็มีพิซซ่า อันนี้ Hawaiian แล้วก็อันนี้จะเป็น breakfast นะคะ อาหารเช้าของที่นี่นะคะเป็น
ใช่ ค่ะอันนี้คือเรากินกัน4 คนนะคะไม่ใช่กิน2
ใช่
คน
แล้วเราก็มีน้ำด้วย อันนี้จะเป็นน้ำ Clean Daily นะคะ
ใช่ อันนี้ ใช่อันนี้เป็นชามะนาวค่ะ
นี่ แต่คือน้ำเนี่ยเขามีแบบกิมมิคเลยนะเขาแบบมาในแบบว่าในถาดอย่างเงี้ยเพื่อให้น้ำมันเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืมเขาเก็บ detail แบบดีดีนะหลายอย่างใช่
ใช่ แบบ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยดูดิ
บรรยากาศภายในร้านก็แบบมีต้นไม้แล้วก็มีที่นั่งแบบเยอะมากๆจริงๆใช่
คือสามารถจุคนได้เยอะมากแล้วเพราะว่าแบบทุกมุมเขาอะมีแบบที่นั่งหมดเลยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ได้
ค่ะตอนนี้นะคะก็คือเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆภายในร้านว่ามีมุมถ่ายรูปตรงไหนโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปสักสองสามรูปก็ได้เออ
นะ ใช่ เออ ไปทางนี้เลย
ไป เดี๋ยวตามเมนนี่ค่ะ
ตามมาเลยนะคะ คือร้านเนี่ยเขาจะแบบพื้นที่เขาเยอะมากแต่คือบรรยากาศเขาก็จะเป็นสวนหมดเลยนี่ ก็จะเป็นแบบเป็นสวนทั้งหมดเลยนะคะใช่คือตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้อะทุกคน
ดูดิ ใช่นี่เป็นซุ้ม ใช่ ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ ไป
พอเข้ามาในนี้นะคะเขาก็จะมีเหมือนพื้นสนามหญ้าให้ถ่ายรูปเหมือนกัน
เนี่ยค่ะ ใช่ ค่ะ แต่ว่าวันเนี้ยฝนมันตกพื้นมันอาจจะแฉะหน่อ่ยค่ะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็คือคนแถวตรงเนี้ยก็คือค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพราะว่าเขาก็คือจะมา
ใช อืม แต่วันนี้ฝนมันตกอะเนาะ
ใช่ฝนมันตกเดี๋ยวเราจะเลาะไปตรงนี้แล้วกันเพราะว่าพื้นน่าจะแฉะใช่ใช่
เขามีทางเดินของเขาให้นะคะ
ไป เนี่ยทุกคนดูดิคือบรรยากาศภายในร้านมันดีขนาดไหนอะ
ใช
คือมีแบบต้นไม้เยอะมากแล้วเราก็สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะคะแล้ว
่ น่าจะมีแบบที่ถ่ายรูปเป็นร้อยมุมอะถ้าสมมติว่าคนที่แบบถ่ายรูปเก่งๆหรือว่าแบบชอบถ่ายรูปอะน่าจะมีที่สามารถเอาชุดมาเปลี่ยนได้อะเออ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ เออใช่เขามีห้องน้ำให้ข้างหลังนะคะก็คือถ้าใครอยากเอาชุดมาเปลี่ยนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้ววันเนี้ยคือไม่รู้ว่าเป็นความโชคดีของเราหรือเปล่าเพราะว่า
เออ
เหมือนเขามีเวิร์กช็อปพวกทำ
ใช่
ดอกไม้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราอ่ะอาจจะไปแวบๆดูหน่อย
เวิร์กช็อป
ใช่ไปแวบๆดูว่าเขามีอะไรบ้าง
คือเขามีแค่ 2วันนะคะ คือเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็คือวันที่6เนอะ6 กันยา
อืม ใช่
แล้วก็วันนี้วันที่7กันยานะคะ มีแค่2วัน
ใช่
แต่เดี๋ยวเวิร์กช็อปอะเราแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะถ้าใครอยากดูแบบเวิร์กช็อปมีอะไรบ้างอะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้น
เออ อืม โอเค
ว่าเป็นยังไง
ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราอ่ะอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อน
ตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปขอไปดูเวิร์กช็อปก่อนว่าเขามีอะไรบ้างแล้วเราอาจจะถ่ายมาให้ทุกคนดูใช่ค่ะ
ใช่ มีอะไรน่าสนใจ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ KN on the way นะคะ
ลาไป ก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์
เรียน
กดแชร์ กด Subscribe คลิปเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย